เป็นขวดความหรูหราขึ้น
เอาล่ะทุกคนเราจะมาแจกโค้ดบูนะครับผมเพราะว่าผมขี้เกียจใส่แล้วลืมรหัสผ่าน Facebook ผมจะมาแจกโค้ดบูนะครับผมอุ้ย
นั่นไง เดี๋ยวพามา
โอเคโค้ดของอันนี้ก็คือ <coughs> จดเลยนะครับ BLUE94SJE9 <coughs> รหัสเนี่ยเดี๋ยวผมจะเขียนด้านล่างคลิปนี้ครับ ไปเลื่อนดูนะครับ ไปเลื่อนดูนะผมจะเขียนนี้เอาไว้นะ ให้ทุกคนไปอ่านไปนะ แล้วคุณจะได้ชุดฟรีไปเลย1โค้ด เอาไปเลย1ฉลากโอเคนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะมาท่องกันนะครับ BLUE94SJE9 เนี่ยช่องเราไม่ค่อยแจกเนี่ยเอาอันนี้ไปโอเคบ๊ายบายซีบายจุ๊บจุ๊บ